กิน
ลูกแม่อีสานงสนี่ฮากามานั่น
ผู้ผู้เด้อผู้ผู้ ปะโยมาหมอแกงไก่เราไปอุ่นมา
เจโบ ฮารุนัดกันหน่อยว่าส่องเจโบผ่านมาสิสลองแบ้เนาะ บ่สลองสะดากหยังดอก บ่มีอารมณ์
ย่อมาย่อมาหมอแกงไก่อะ
เนาะ บัด อืม ขึ้นพี่ลูก ขึ้นเตียงพี่ลูกหล่าลุย เร็วๆ เออขึ้นไปแค่
สูงอย่างนี้เรื่องวะ
เอา เอาขึ้นมาแต่สองคนอีจอยผู้ชายคือจะว่ามีสี่คน
ไปก่อนซับ
มึงก็บอกว่าคนน่ะว่าไปแม่อีเอื้อย ผู้ชายน่ะลูกในห้องม่วงน่ะเร็วๆ
เอาเสื้อผ้ามาให้เข้ามาเสื้อผ้า
อิหยังอะนะ โอ้ยสุผัดสิเอามาหยังพูดแล้วไปไว้พูน ไปตั้งไว้พูนก่อน เออไปตั้งไว้โต๊ะพูน
ยายก็
ทอดหมูแซ่บอยู่บ่
ลาบ
หากนมาแต่ในเมืองพี่น้อง หิวข้าว
ลองยิบบ่วงเนี่ยข้างหลัง
อ้าวมึงยังบ่ทันได้ป่วงติเดี๋ยวนี้ เอาไป เสร็จแน่ใช้กระดาษทิชชู่น่ะบ่ กระดาษทิชชู่คือบ่เอามาใส่ทางนี้วะ มึงเอิ้นผู้ใหม่พู้มึงบอกผู้ใหม่
กินนะแม่
มึงนี่ เขาบ่บอกแล้วเขาบ่กล้าไปมึงเข้าใจอยู่
ลาบเป็ด
หือ อืม
ต้นไงลูก
โอ้ยลูกข้อยหิวข้าวแรง
อันนี้ตูดไปตูดไป
อืม นรสิงห์น่ะมาบ่ได้บ่ นั่งนะแม่ลูก นี่นั่งตั้งนี่
นั่ง
อืม
มึงไปน้ำกุด
อืมเออ
บอเจ้านั่งนี่ให้มันนั่นไป
มันละงงมาถีบเลยเดี๋ยวนี้นะ
มึงไงวะ
<chuckles>
ในลาบเป็ด อันนี้ต้ม ต้มเป็ด อันนี้ต้มเป็ดอันนี้ต้มไก่ เป็ดเบิดเอ็นเนาะเหมือนไก่
ลาบเป็ดนะแซ่บแซ่บ ผักขะเม็งแล้วนะกินเบิดแล้วบ่ ไผสิไปส่งเพิ่นน่ะบ่
กินได้นี่ลาบเป็ด
หือ ไผวะ เออก็ได้ว่าไผสะดองพร
ไอ้มีตัวมาร์กเลยตัวนี้ หรือว่าทงบริมักตัวเมื่อวานนี่
โอ้ยมังหุ่งกับบ่ตามมาเนาะสู อีจอย
ทงหน่อยทงใหญ่มัน ทงใหญ่ยังเยอะ
บ้องเขานี่ใส่อันนี้
อันนี้ทงน้อยปะ
ใส่ติ๊บนี่ค่ะ
ทงน้อยมันมัก แต่พวกมาพมักจับกระซีมึงเออ
โอ้ยปัจจิเทลงหานี่หนาว
เดี๋ยวทงน้อยมันมักทงใหญ่มันมักมี
ยังมาบริมัก
มันมีสองทงเออ
หาละไป
เดี๋ยวแต่
เอาคือได้พักอันนี้
อันเช้านะเอามาเด้ เช้ายังที่มาเมื่อเช้านะ
ตำกระเทียมไปเลยเอาเอาของหน่อยมาตำกระเทียม
มันนโมง
สาวยังที่เรามาแต่แต่เช้ามาผู้เดียวแล้วนะ
เฮ้ยตะแกนเลย
แล้วว่าเราย่างมานะ
มึงหูจักคนน่ะเด้อ
ตายมาตะคุกนะนะ แล้วสื่อยังนะ ขายแล้วคนบ่อันนั้นนะบันไดค่ะ
โอ้ยอุ่ม
เออ เลยอุ้มมาแล้ว
<laughs> สาวนะสาวนะ
สาวขนาดช้านะกูคืออยู่ตั้งแต่เฮิงแต่สาว
เออ บ้านนามงมันมีจักคนเนาะ
โอ้
ตักกับหัว
นับหัวคนกับคู่บ้านนามง
เราไปหัวแล้วเป็นบ้านไหน
มาดิพี่น้อง
กะลูกยายทองขนาดเฮ้ย อ้าโตอีตว้น
สบายดีเด้อพี่น้องเอ ยหิวข่าวบ่แค้น
มึงเอายังลง ฮะ
ใช่ละคารุน
หัวลงหัวหล่อนเลยนะมึง
มันใช่ละคารุน จะเตรียมแล้วเตรียมเลย
แซ่บบ่หนุ่มๆกินอะไร กินอะไรมันจากซิมีแห้งสากไพ่มือแรงลูกหล่ะ
เฮ้ย
อืม
บูพี่
บอยบอย
เบิกเงินมาแล้ว
เอื้อยมันสั่งเฮ้ยมี
ใจ
เอื้อยเธอว่ะพี่ไผ่มาให้กูในเด้อตัวละร้อยสองหัว
อ๋อ
อืม
กูจะให้กูจะเอาเงินเดือนกูจ่าย
คือบ่สร้างนะ เอายังสิได้ไปอีทอง
ตอนนี้มาถ่ายคลิปให้กูนี่
เธอเธอเธอไปเลยซื้อมาไปกับอีกสองหัว
เข้าใจ
มันบอกเอื้อยเธอสั่ง
นะ
มึงต้องทำให้ได้
คอยซื้อกินค่อย
น่ะได้มาสีย่อไปใส่น่ะนะ
ไม่เกี่ยวไปใส่
เอื้อยเธอที่มาเสริมอีก
อืมหามันหูจักงาน
อืมมาจ้ะ
มึงก็ต้องทำงานให้กูมาแล้ว
จับแล้ว
มาสวย
อ๋อขณะเวลามันไปน่ะเวลามันไปน่ะ
จับจับมองได้มัน อ๋อ
มึงจำดีๆนะอิสนี
แม่ต้มเป็ด
เออไป
บางเฮ้ยให้ไอ้ขืนแน่
กินข้าวเที่ยงพี่น้องจ๋า
จอดมาต้องตามลายเด้อแป้งนัวก็บ่ต้องใส่ลาย
ช่วงนี้งดกินทุกวัน
ประหยัดแป้งนัวกูเนี่ยเอา
<laughs> หายไปยาแป้งนัวพี่น้องสนี่เป็นตากล้องพี่น้องเลย
บอแล้วแต่ แล้วแต่มันอยากใส่นะมันใส่ไปโลด
โดย
ตามใจมัน
เมื่อวานนี่มีหยังนะก็ใส่จนเรียบ ตำไปยำใดเบิดยำนั้น
บัวจังยา กลับมาหุ้งใส่รสดี
มะเขือบ่ได้เข้าไปเก็บกันติ
ฮะ
นี่น่ะมะเขือมันตำใส่หมกหุ่ง
บ่เออเดี๋ยวสิกลับไปเก็บ
กินข้าวเด้อป้าลูก
อันนี้เป็นตากล้องไข่หน้าบ้าง ครั้งแรกเลยนะพี่น้องเป็นตากล้อง
แค่นี้นั่งนะครับเปิดเปิดไปแล้ว
แอนจะเมื่อน้ำป่าบ่ไล่บ่
บ่เมื่อสิอยู่ต่อ
ฮะ
ชุดชุดก็ซื้อมาแล้ว
ฮะซื้อสุดแหละ บ่ มาไทยเงินลงบลาบนะ หืม บ่บลาบนะ มาจอย
<coughs> ซาจอยตำบักหุ่ง ใส่มะกะทิน
ตำมะฮุ่งใส่เม็ดกระถินพี่น้องจ๋า
ใช่
กินกับทอดแคบหมูครับ
ทำสิแซ่บ อุ้ยสำสิแซ่บพี่น้อง
อันนี้อันนะ
นี่นะใส่ผ้าโตแบบระบ่าวนะ
ยกเกิน
อันยกขึ้นบอก อันย่อย่อถ้วยนั่นใช่
แม่นย่อถ้วยนะว่าง
สวยมาก
อุ้ยองุ่นใครมา
เออ จังซี่แหม่
ตรงกลางรถเนี่ย
เออแบบนี้แหละ อืม
ซื้ออยู่เว้ย
ของใครเนี่ย นี่
ใช้ความมือหนึ่งอะซู
อยากกินปิ้งตับ
บ่วงมือบ่วงมือ
ต้องบอกคู่เด้อ
ต้นไม้เห็นเลย
เราจะกินปิ้งตับเราอะ
ใครอยากกินตับแล้ว
ตามยางตับไก่นะบ่
กินเผานะเฮ้ย มึงจับหายกินบ่
อ้ำบ่ฮู้ว่ามันอยู่ไส
อืม
ไปกินบ่
อืม
น้ำไก่น้ำไก่
เขากินมาแล้ว
มีน้ำไก่เพิ่น
ให้มันไป
หาอย่าง
อืมมาเดิน
ยังแต่ตัวรีบแหละ
นวลบ่เด้อ สี่
รีบก็จะเอาบ่
จนว่า
บ่าวแมนบ่าวดุยกินข้าว
ก็ได้เสียงามไปเลย
เออ
อืม
ตัวละห้าสิบพัน
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เอิ้นแต่ผู้ชายมากินข้าวค่ะ
อืมสนีมึงยืน ผู้ชายน่ะนั่ง
ใช่สนีสนีไม่ยืนค่ะยืนเป็นตากล้อง
หิวต่อไป
อืม
ค่ะ
คือน้ำลายเลยผู้อันสนีน่ะ
ห้ามตีงด้วยนะคะ
ส่วน ส่วนผู้ชายน่ะกิน
ใช่
อย่ามาลูกอย่ามา อืมไอ้แม่นี่
เอา
หิวข้าวหิวน้ำนี่เนาะหนุ่มๆ
ถ้าอยากบริไปน้ำ
ไอ้แม่น่ะบ้านอยู่ไกลกันละหิวหุ่นบ้านอยู่แค่ปักซอง
สงสัยสิจมอยู่แล้วแบบหิวข้าวหิวน้ำบ่มีผู้สนใจ ไอ้บ่มีเวลาสนใจไผดอกเด้อ
โตไปโตมัน
อืม ไอ้ก็สไตล์ของไอ้ เพราะฉะนั้นแล้วของกินมันอยู่ตรงหนา
น้องดำได้บอกอยู่ค่ะ
อยากยังก็กินโลด
ภาษายังกิน
บ่ต้องเกรงใจไผ อยากยังก็บอกเขาเขาตักให้เขาบอกกล้าตักออก
ตักเองลูก
อืม เขาบอกปฏิเสธ
ใครมีเบอร์แม่เลขนะบ่
เลขออกมัน
เอาคือเรามาเมื่อบอก
อย่าลืมมันซื้อเลขอายุอีแม่เด้อ
มันอัน
ห้าแปดนะ
อัน เขาไปขาย
แรกมันสอง
อันแล้ว
อายุเราเท่าไรก็ห้าแปดบ่
ห้าแปดอัน
เกี่ยวก็แปดเนี่ยอัน
ตาบ่วงมาเนี่ยข้างหลังใช่ไหม
ปีแปด
อืม
มันอ่านไม่
น้ำมันหัวแซ่บแซ่บ แบบว่าเขาง่วงนอนเลยแบบว่าเขาเพลีย กินยังเผ็ดๆแล้วมันแห้งเลย
แม่
เจ๊ดำถ้าต่อไปน่ะอย่าลืมปิ้งปลาแดกเด้อ เออปิ้งปลาแดกใส่ถ้วย เอาไปอยู่แถวนั่นแหละ มันมีปลาแดกโต
มีแต่ตอดปลาเค็งนะ
มันบ่อไส้เธอ
แล้วก็ปุ๊กเดียวนะ
ปลาแดกบ้าน ซองคอนเอามาทางทองทางเหมือนทางกิน
มาสองปีที่แล้วเปิดแล้ว
จนในทางน่ะ
เมื่อเราบอกกินข้าวเราบอกเรา บอกเราจำปลาแดกเราว่า เลือกที่เป็นโตนะเราว่ามกขึ้นมา แล้วก็บ่ต้องคนเราว่ามันสิมันเสียเปื่อยมันสิเปื่อย ไปจำปลาแดกมันแซ่บกว่าอย่างอื่น
แม่น อย่างอื่นกินดำคาบกับบ่อยาก
เขาเห็นไปแล้วเราก็กิน
อืม
มันผิดกระเพาะ
แม่น
กินอย่างอื่นนะย่านตะกิน
โอ้ย
แล้วคุณจังว่านะ มาแล้วงานนี้แม่เนี่ยคือบ่มีไฟมาไก่ เพื่อนคุณถึงเงียบ
มาคือเก่าแม่นบ่โช
แม่
ดังๆนะกูอะ
มาสแต็กคือเก่า มันมีแนวสแต็กก็ได้
พอจะมาสแต็ก
มันก็บ่เงียบแต่กลางเว้นแล้วพอกลางคืนเงียบ
แต่กระเป๋าคำอันนี้
เงียบไปกลางคืนแหละ
มีแม่เฒ่าก็ห้องมีลูกมีหลานคือเก่า
เฮ้ยสามสะพาย
ท่านว่าบ่มีบ่มีแม่เฒ่ามีลูกมีหลานที่บ่าพอสิมามีเพื่อนนะ
อ่า แต่เจ๊
ของลูกสาวมาแต่โรงเรียน
เก่าในเงินแล้วพ่อบุญพ่อแม่เขาก็แยกย้ายกันไปเมื่อเรา
แม่น
เอาครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะเอื้อยก็มาเฮิงเลยเนาะเอาบ่ตีมัน
กะสิกะสิกะสิเงียบอยู่ได้
ครอบครัวมันมันก็ได้
เนาะ ก็บ่คือเราอยู่แหละ
บ่มี
กะสิเงียบกว่าแต่เก่า
กอดมันก็เมื่อแล้วครอบครัวมันเมื่อผู้แล้วนะห้อยปังผู้แล้ว
คอยกันสิเมื่อนอนเฮือนใน
กูน่ะกูก็สิจ้างกับผู้ชายมานอน ให้มันอยู่อ่ะอยู่เต็มเพื่อน มึงสบายบ่อีเอื้อย
โอ้ยฉันฉันจะมาอยู่แล้วแล้ว
อ้ายเอื้อยจะมาอยู่แล้วว่าซั่น
มีอยู่มีกินกับมา
พี่เอื้อยทางหลังพี่มีอยู่มีกินสิมา
อ่า
พี่เอื้อยทางหลังนี่
อ่า
พี่โอ้ยไม่กินออกปากไปแล้วนะ
ถ้ามีแนว
มีกินกับมาสัตว์เนาะ
ก็บอกกล้ามากเลยเนาะ
โอ้ยค่ะไปเรียบร้อย
น้ำเข้า
ด่ามาเลยปลาหัวปลาจะเป็นเสาไม่กินลูก
มันอิ่มกับมากูอิ่ม
โอ้ตอนก่อนเนี่ยอย่าลืมปิ้งปลาแดก ปิ้งสไปตองนะ
มีแต่มันเต็มกระเป๋าบอกมันแล้ว
เฮ้ยสิบสามนาทีละ
เพราะนั้นมึงอย่าเอาหมูเด้อเฮ้ย
บอยสิบสามนาทีละ
บอกให้เอาหมู
ให้มีกบถู
ประกอบขีดมากันนะ
ต้มกบเฮ้ยปิ้งกบ
บอกบอกไปก่อนนะบอกสีด้วยนะเอาให้ประกอบไปมัน
ประเภทนี้ก็ได้
มีเรื่องแม่มา
ไปเปลี่ยน
ปิ้งปลาคอนะเฮ้ย
เมื่อสางเรื่องอะไรเมื่อต้นปี
ทุกคนซื้อมาบ่
ก็พออยู่ใช่บัดนี้
มาพี่ลูกมาพี่
กูประเด็นกูเห็นยังแต่มึงกูเหยียบรถกูไม่เคยหอดรอด
อ่า
ก็พอว่ากูเกม
ทางคนเล็กมาทางหลัง
อืม
เอาตัวที่ซื้อเนี่ยมาใส่ทันเพนเนาะกลัวชูคือชะแท้มือนี้แต่เก่าคือคือแบบปักไว
แกปลาคอเฮ้ย
ธนาคารเนี่ยทุกคน
แกปลาคอฉันยอดผักติ้ว
ๆกดมาจากสิบละบ่
พี่ลูกไปล้างไปล้างมือมากินน้ำบ่าวพี่ไป
มึงเห็นกูแกงปลาคออยู่ใช่
ข้าวเดียวกว่าไป
ผมมันก็หามากกว่าเฮ้ย
เอาให้กูไปหาใช่ปลาคอบ้านนี่ชู
พายตรงนี่น่ะบกละเฮ้ย
ไปไปตื้อแฮจ้ะ
ไป
จะไปเอาจักลง
อืมไปหามาเลยเฮ้ย
เอาจากลงก็ให้พายเบรก
เนี่ยโอ้ย
อ่าก็กูจี้ให้เอิญบ่ได้ยินกูก็มาจี้
ตามนั้นเด้อพี่น้อง
กบนากูเอามาปิ้งใช่แล้วโอเค
สบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อแรกอ่ะปิ้งปลาแดก